กุ้งเน้นๆครับ ราดด้วยน้ำจิ้ม อ้าว ราดลงไป วนไปครับ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรมีปลาร้าครับผม มามื้อนี้มากินกับจารย์จิตกับแม่จารย์จิตครับ จะพากินกุ้งครับผม กุ้งฉ่ำๆเลย กินกับหยังแน่มื้อนี้ เฮามีกับแกล้มด้วยหมากมะระครับผม มะระขี้นกสวยๆจากโลตัสกุฉินารายณ์นะครับ มาครับ แม่ เฮ็ดหยัง ยายเริ่มเอาอีกแล้วเจ้า
เดี๋ยวมาถ่ายในคลิป
บ่ เจ้ากล้าถ่ายออกนี่ ข้อยก็สิเบิ่งเจ้ากิน เอาแม่
บ่
กินแม่
บ่กิน ไปเว้ย
เอาหนีเข้าไปตานะ มาแม่มา หนึ่ง สอง ไป อ๋อ มาชน ชนหน่อย ชนหน่อย มา หนึ่ง สอง ไป
ลุยสนุก
ลุย คน คน เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อย มา ชนอีกรอบ มา หนึ่ง เอามาทั้งพี่ อ่ะ เอา อื้อหือ.